ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกันย์ สำหรับชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมีน ชาวราศีมิถุน ชาวราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่อยู่ในราศีกันย์ คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ สิบเจ็ด เดือนเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ เจ็ด วันนะครับ คราวนี้เนี่ย เรามาดูนะครับ สมการวันนี้เนี่ย เอ่อ ก็คือจุดเจ้าชะตา Ascendant ศูนย์หนึ่งสี่ กับจุดเจ้าตาจันทร์เท่ากับจุดเจ้าตาเมริเดียน ความหมายจะแปลว่า เกี่ยวกับมารดาของเจ้าชะตา ความคุ้นเคยกับสตรี อิทธิพลทางจิตของสตรี ผู้อื่นชักนำเจ้าชะตามาสู่สังคม การคบหาสมาคมกับบุคคลที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ใกล้ชิด ถูกผู้อื่นชักนำเข้าไปในสังคม อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดนะครับ เอ่อ เรื่องงาน เรื่องโชคดีที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่เก้าองศาที่เก้าองศาราศีกันย์นะครับ สามสิบเจ็ด ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้เนี่ยจุดที่มาสู่ราศีก็คือ เอ่อ ดาวสองตัวรวมกันก็คือจุดเจ้าตาจันทร์กับ จุดเจ้าตา Ascendant Center ตรงกลางเรียกว่าจุดที่ศูนย์รังสีหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด Mid Point คราวนี้เนี่ยจุดที่เอ่อ ที่ศูนย์รังสีเนี่ยได้รับอิทธิพลของ ราศีกรกฎก็คือจุดเจ้าชะตาจันทร์อันนี้ก็จะ ตีความหมายว่าช่วงนั้นเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้ของที่คุณถูกใจ หรือคุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อกับผู้คนจำนวนมาก เช่น สมมุติว่าบางคนทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายหรือกิจการของคุณ คุณอาจจะอาจจะมีลูกค้ามาหาคุณ หรือคุณอาจจะแบบ มีเรื่องของโอกาสรายได้บางอย่างที่เกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะแบบเอ่อทำงานอยู่ในองค์กร คุณอาจจะแบบว่า มีเรื่องของ ผลงานของคุณอาจจะเป็นที่ยอมรับของลูกค้าหรือว่า ของของหน่วยงาน ที่คุณเอ่อทำงานอยู่แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็คราวนี้เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดตรงนี้ อธิบายเข้าไปก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ จันทร์เนี่ยจะแปลว่าอารมณ์ผู้หญิงในบ้านนะครับ แล้วก็ความเป็นแม่ ซึ่ง เอ่อค่าองศาที่เขาอยู่เนี่ย เขาอยู่ที่สององศาราศีกรกฎ เอ่อศูนย์ลิบดาอันนี้อยู่ค่าองศาของ ดาวอังคารใน เอ่อราศีเมษก็คือ คุณจะมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณ ได้ของที่คุณถูกใจเกิดขึ้นใหม่ แล้วก็ถ้าเราลงรายละเอียดเนี่ย เอ่อจุดเจ้าตาจันทร์ก็อยู่เรือนตาที่หนึ่งก็จะหมายถึงจะเป็นในเรื่องของ ความสามารถของตัวคุณหรือว่าการเจาะจงมาที่ตัวคุณแล้วก็ตัวคุณอาจจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับ งานหรือหรือหน่วยงานในองค์กร หรือกิจกรรมที่เกี่ยวความเป็นครอบครัวหรือ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ในดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกขเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้า องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี คราวนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่ อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวงยูเรเนียนเนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้ามหนึ่งร้อยแปดสิบองศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็นภรรยาที่ มีโอกาสเลิกหรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันเนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดสดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจนเพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ยแล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ เอ่อคนใกล้ชิดได้เพราะว่าอิทธิพลของเรือนชะตาที่หนึ่ง แล้วก็ดาววงนอกที่โคจรอยู่ นะในเรือนชะตาที่หนึ่งก็จะมีดาวศุกร์อยู่ด้วย ซึ่งดาวศุกร์ก็อยู่ที่ยี่สิบเก้าองศาราศีมิถุนยี่สิบสี่ลิบดาอยู่เก้าองศาของราศีมีน อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า คุณอาจจะได้เรื่องผลประโยชน์แบบที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิด เพราะว่าดาวศุกร์ก็จะแปลว่า เรื่องของความรักความสุขใจแล้วก็ เรื่องของเงิน คราวนี้เนี่ย ถ้าเราเอ่อ ลงรายละเอียดที่ที่เราอยากจะ อธิบายให้มันชัดเจนมากขึ้นเนี่ย เราก็จะมาดูว่า เอ่อ ใน เรือนไตหนึ่งที่โคจรอยู่เนี่ยนะ ช่วงวันนั้นเนี่ย ก็จะมีตัวนี้ เมริเดียนของวันอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา ราศีมิถุน เจ็ดลิบดา ซึ่ง ซึ่งค่าองศาที่ที่ได้รับเนี่ยอยู่ค่าองศาของราศีมกรก็คือแคปิคอนก็คือดาวเสาร์ ก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเลไม่ใช่ราศีมังกร ราศีมังกรนั่นคือการให้ข้อมูล ไอ เอม เอส สู่ระบบคอมพิวเตอร์ คราวนี้ปรัชญาแพะภูเขาก็คือ ปีนหน้าผาปีนเหวได้ไม่มีสัตว์ไหนทำได้ อันนี้ก็จะเป็นอธิบายปรัชญาเพื่อให้คุณเข้าใจว่า คุณมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เงินเงินเก่าที่ค้างคามานานหรือคุณอาจจะแบบ เอ่อคุณอาจจะทำงานบางงานบางอย่างที่มันยากๆแล้วก็ พอถึงช่วงนั้นคุณมีโอกาสที่คุณทำแล้วเนี่ย สามารถประสบความสำเร็จได้ หรืออาจจะเป็นงานเก่าที่แบบหมักหมมมานาน แล้วเราสามารถทำได้หรืออาจจะแบบ อาจจะมีลูกค้าเก่ามาหาคุณก็ได้อย่างเงี้ยก็ได้นะแล้วก็เอาผลประโยชน์ดีๆมาให้คุณ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่ก็ได้ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยสามารถแปลว่าการเดินทาง ก็คือเช่น บางคนอาจจะต้องเอ่อเดินทางไปสู่เอ่องานหน้าที่ใหม่ ตำแหน่งงานใหม่ แบบเนี้ยก็ได้ หรือคุณอาจจะต้องเอ่อ เหมือนแบบ เปลี่ยนคล้ายๆเหมือนแบบ เปลี่ยนจากงานอีกจุดหนึ่งไปทำงานอีกจุดหนึ่งแบบเนี้ยก็ได้ ก็คือหมายถึงเหมือนการเดินทางหรือกับ การเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง ที่เจาะจง หรือคุณอาจจะแบบทำบางสิ่งบางอย่างที่คู่แข่งอาจจะทำ เหมือนคุณไม่ได้อย่างเงี้ย คุณก็เลยเอ่อเป็นที่โดดเด่น คนก็ต้องมาหาคุณแบบเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นการอธิบายปรัชญา เพื่อให้คุณเข้าใจว่า อิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ย ก็ มีโอกาสที่ทำให้คุณแบบ โดดเด่นหรือคุณอาจจะได้ของบางอย่างที่ คุณถูกใจ อาจจะเป็นของบางอย่างที่คุณคิดว่าคุณอาจจะแบบเช่น ไม่น่าจะขายได้อาจจะขายได้อย่างนี้ก็ได้ยกตัวอย่างหรือแบบ คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาสอนมานานประสบการณ์สิบปียี่สิบปีสามสิบปีนู่น เพื่ออะไรเพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คนคนที่เรียนเนี่ยเป็นแล้วก็เก่งเลยแต่คนที่สอนเนี่ยเขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อคุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ยเขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมดเมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมดเราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่ง สิ่งที่ผมสอนเนี่ยสิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุดเอ่อผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายในเอ่อสิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ยสิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลย ไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำโดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มีผมให้หมด อันนี้ผมก็เลย มาบอกว่า เอ่อสอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอน เอาอย่างนี้ ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ย รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะ คอร์สหนึ่งที่เรียนกับ เอ่อ คนสอนเนี่ย หนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไป เหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ย อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อ วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องยังไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มา ผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลัง แล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ เออ ฉันไม่น่าจะได้หน้าที่นี้ที่มันดี แต่คุณก็อาจจะสามารถได้อย่างนี้ก็ได้ โอกาส ที่เราไม่ได้คาดคิดว่าโอกาสจะมาถึงคุณ แต่ก็มีโอกาสที่จะมาถึงคุณ มันถึงที่จะ เข้ากับประโยคที่ผมอธิบายตอนต้นน่ะ ที่ผมบอกว่าการคบหาสมาคมกับบุคคล ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมใกล้ชิด แล้วก็ประโยคที่เขียนว่าที่ผมอ่านว่า ถูกผู้อื่นชักนำเข้าไปในสังคมแบบนี้ ก็ได้ คล้ายๆแบบว่าคุณอาจจะมีทักษะพิเศษบางอย่างอย่างนี้แล้วก็ได้ หรืออาจจะมี สินค้าหรือผลงานแบบนี้ก็ได้ เป็นที่โดดเด่น แล้วก็คราวนี้เรามาดูจุดเจ้าตา Ascendant Ascendant ก็คือสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก คราวนี้ Ascendant เนี่ยดาววงนอกที่โคจรมีจุดเจ้าตา Meridian Meridian ก็คือ เอ่อสามารถแปลว่าอาชีพการงานตำแหน่ง ความคิดเห็นด้านสังคม คราวนี้ Meridian ก็เหมือนพ่อ Ascendant เหมือนแม่เหมือนพ่อแม่มาเจอกันแล้วอยู่เรือนตาที่หก อันนี้ก็เป็นจุดที่บอกว่า คุณมีโอกาสที่คุณอาจจะได้ของบางอย่างที่คุณถูกใจ เช่นงานใหม่หรือว่าผลประโยชน์บางอย่างใหม่ ที่เอ่อ เราให้ความสำคัญแล้วเราก็ เหมือนสามารถทำทำบางอย่างที่โดดเด่น ได้ คราวนี้เนี่ย เราก็มาดูเมริเดียนเมริเดียนในสมการวันนี้ เขาอยู่ในเรือนตาที่สองซึ่งเรือนตาที่สองก็คือ ดาวศุกร์ในราศีพฤษภก็คือเรื่องของ ความรักความสุขใจเรื่องของรายได้ผลประโยชน์ แล้วก็มีเอ่ออาทิตย์ จุดเจ้าตาอาทิตย์โคจรอยู่คือค่าองศาเนี่ยสี่ห้าองศาเป๊ะ ก็คือ เป็นจุดที่บอกว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้เรื่องผลประโยชน์บางอย่างที่คนอื่นทำแบบคุณไม่ได้ว่า อาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ที่ยี่สิบสี่องศาราศีกรกฎห้าสิบแปดลิบดามกรก็คือราศีของเดือนมกราคม คือดาวประจำราศีของมกรเนี่ยมันคือแพะภูเขานะ มันไม่มีนะไอ้มังกรเนี่ย ถ้าเป็น Western Astrology เนี่ย มันจะเป็นแพะภูเขา เพราะอะไรเพราะว่าปรัชญาของแพะภูเขาอ่ะ มันคือดาวประจำราศีมันคือดาวเสาร์ มันแปลว่า เอ่อคุณจะเห็นที่ผมอธิบายเรื่องแพะภูเขา คือแพะภูเขาที่มัน ปีนเหวปีนยอดผา แล้วมันเดินข้างเหวมันไม่มีสัตว์ไหนที่ทำแบบเขาได้ คือ อันเนี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่เขาบอกว่าเป็นมังกร Western Astrology มันแล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรในโลกนี้มันมีมันมีเหมือนสองสปีชีส์ด้วยนะ มังกรแถวจีนเอ่อตะวันออกเนี่ยตัวมันจะยาวๆเหมือนโอ่งราชบุรีโอ่ง ลายมังกรอ่ะ ตัวยาวๆอ่ะ แล้วมันมัน พ่นพ่นไฟที่ปากอ่ะไม่ได้ ถูกไหม แต่ถ้ามังกรยุโรปแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ Lord of the Rings หนังที่คุณดูฮอลลีวูดเนี่ย มังกรตัวมันจะใหญ่ๆมีปีกใหญ่ๆเหมือนค้างคาว บินได้หางปลายเหมือนลูกศรธนูสามเหลี่ยม และที่สำคัญ คอมันยาว คอมันยาวตัวมันอ้วนๆหน่อย ตัวใหญ่ และ มันมันพ่นพ่นไฟได้ เออ คุณลองสังเกตไหมล่ะ ตกลงแล้วอ่ะถ้าเขาบอกว่ามังกร Western Astrology ราศีราศีมังกร แล้วมังกรไหนอ่ะยุโรปมังกรยุโรปหรือมังกรจีน อ่ะคุณคิดตามผมถูกไหม แล้วอ่ะโอเคมังกรแล้วยังไงอ่ะ แล้วปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ มังกรจีนอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้างเอ่อวังเทียนอันเหมินที่เมืองจีนเหรอ หรืออยู่ทางขึ้นบัลลังก์จักรพรรดิโต๊ะ โต๊ะจักรพรรดิฮ่องเต้นั่งใช่ไหม หรือถ้ามังกรยุโรปอ่ะ มังกรยุโรปมันอาศัยที่ไหนอ่ะ เออใครรู้มั่ง เราดูในหนังมันก็ไม่รู้ใช่ป่ะ มันอยู่ในถ้ำเหรอ อ่ะ แล้วแล้วถ้าเกิดเขาบอกว่า ปรัชญามันคือคือราศีมังกร Better Astrology ราศีต่อไปราศีมังกร แล้วแล้วปรัชญามังกรมันคือดาวเสาร์แล้วดาวเสาร์มัน แล้วมังกรมันทำไมอ่ะ ก็เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ แต่ว่าแพะภูเขาเนี่ย คือทั้งโลกเนี่ยมันเป็นแพะภูเขาหน้าเหมือนแกะมีหางวน เอ่อมีเขาวนๆข้างหูหางเป็นบา คือแพะภูเขาก็คือแพะที่มันอยู่ตามหน้าผา คือเรื่องนี้ผมขอพูดนิดนึงเพราะว่า มันจะทำให้คนไทยเนี่ยตื่น ตื่นจากสิ่งที่คุณน่ะ คิดว่ามันเป็นมังกรเนี่ย มันไม่ใช่ ปรัชญาของมังกรมันคืออะไรอ่ะ เอาแค่ มังกรสปีชีส์ไหนอ่ะสปีชีส์คือสายพันธุ์อ่ะ มันสายพันธุ์เมืองจีนตะวันออก หรือว่าสายพันธุ์ยุโรป ถูกไหม อ่า แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ แต่แพะภูเขาเนี่ยปรัชญามันคืออะไร มันแปลว่าไม่มีใครทำสามารถทำแบบแพะภูเขาได้ที่มันปีนปีนกำแพงเหมือน เหมือนภูเขาที่มันชันแบบแปดสิบองศาเหมือนกำแพงอะมันปีนได้ มันมันขึ้นไปอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วมันเดินตามเหวอ่ะ คือพื้นที่เดินสามสิบเซนแล้วมันเดินแล้วมันไม่ตกมาตายอ่ะมันเดินแต่มันเกิดมายันมันแก่ตายอ่ะ แล้วมันปีนขึ้นปีนลงอ่ะ ไม่มีสัตว์ไหนทำได้อันนี้ก็คือปรัชญาของดาวก็คือว่ามันเป็นดาวเสาร์ที่ เอ่อคนอื่นทำไม่ได้ ฉันทำได้มีข้อจำกัด
ก็อยู่ของดาวเสาร์ด้วยอาทิตย์เสาร์ก็ สามารถแปลว่าคุณอาจจะมีการเดินทางการเช่นการย้ายงานการรับหน้าที่บางอย่างใหม่หรืออาจจะแบบ ทำเอ่อ เรียกว่าไงครับ ทำของบางอย่างที่คนอื่นทำเหมือนคุณไม่ได้เช่นผลงานของคุณเป็นที่โดดเด่นอย่างนี้ได้ หรืองานเก่าที่คุณเคยทำไปแล้วอาจจะส่งผลดีกับตัวของคุณ ทำให้คนเนี่ยรู้จักคุณก็ต้องมาหาคุณ ทำให้คุณอาจจะมีรายได้เรื่องผลประโยชน์เรื่องของหน้าที่การงานที่เติบโตมากขึ้น อันนี้ก็มันจะเป็น เรียกว่าทิศทางที่บวกนะ ใช้ได้เลย ทิศทางที่บวกที่ดีแล้วก็ จุดที่มาสู่รังสีก็คือ ทำมุมสี่สิบห้าองศากับ จุดเจ้าตาทิตย์ในการโคจรจริงวงนอก แล้วก็จะมีตัวนี้ ดาวพุธศูนย์รังสีกับดาวทิพย์เซอุส ทำมุมศูนย์องศาคือดาวสองตัวรวมกัน เรียกว่าศูนย์รังสี ซึ่ง ตรงนี้ก็สามารถตีความหมายว่า เอ่อเป็นที่รู้จักในสังคม เพราะมีความคิดที่ไม่ซ้ำแบบใครอันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะ คือ เป็นในลักษณะของเหมือนแบบ การติดต่อบางอย่างผลงานอย่างเงี้ยแล้วก็พุทธเซอุสแปลว่าความคิดสร้างสรรค์อย่างนี้ด้วยแล้วก็ คือแบบ มันเป็นทิศทางที่ดีอ่ะอันนี้ ก็เป็นเป็น สิ่งที่เราสามารถที่จะแบบนำไปใช้ได้อันนี้ก็คือ เอ่อเรื่องดีๆเรื่องงานเรื่องเงินที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในเรื่องของของผลประโยชน์นะ